เรื่องตัดไฟนี่ยังไม่จบนะฮะก็มันมีประมาณว่าวันนี้ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับก็ มีกระทู้ถามสดนะโดยคุณกัณวีร์สืบแสงเนี่ยสสพรรคเป็นธรรม นะครับก็ตั้งกระทู้ถามถึงการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์โดยถามรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะหลังจากที่มีมาตรการตัดไฟไปแล้วเนี่ย ไปยังพื้นที่ที่มีเป็นแหล่งทำธุรกิจผิดกฎหมายในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมตั้งข้อสังเกตนะฮะว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยมีความล่าช้า นะฮะ ทำให้กลุ่มนักธุรกิจสีเทาเนี่ยสีดำมีการเตรียมรับมือ เพื่อให้ทำธุรกิจผิดกฎหมายได้ต่อหมายถึงว่า ก็ทำล่าช้ากว่าจะตัดไฟกว่าจะอะไร นะครับแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ย ในที่สุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะทาง ฝั่งนู้นก็เปิดไฟใช้ไฟกันรึมเลย นะครับเปิดใช้ไฟกันได้ต่อก็ไม่เท่ากับว่าไอ้มาตรการของเราเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรต่อ เอ่อธุรกิจ ผิดกฎหมายหรือแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ที่อยู่ฝั่งนู้น นะฮะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทาง คุณธีรรัตน์สำเร็จวณิชนะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ก็ได้รับมอบหมายจากท่านอนุทินนะฮะให้มาตอบกระทู้แทนก็บอกว่า รัฐบาลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะวันนี้นะทางคุณภูมิธรรมก็ลงพื้นที่ นะครับรวมถึงสมช.หน่วยงานความมั่นคง นะฮะซึ่งได้ทำหน้าที่ของตนเองในพื้นที่ ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะถ้าไม่เห็นรายละเอียดของปัญหา และ ทำให้เห็นถึงปัญหา นะครับ แล้วก็ รายละเอียดของปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์ความกังวลนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายก ที่เดินทางไป เยือนจีนเนี่ยก็จะได้พูดคุยกับนายสีจิ้นผิง นะครับประธานาธิบดีของจีนต่อประเด็นการแก้ปัญหาดังกล่าว นะครับ ทั้งนี้นะฮะนายกัณวีร์เนี่ยได้ตั้งคำถามต่อว่าไอ้ คนเอ่อตนกังวลเหยื่อการค้ามนุษย์นะครับ
ตอนนี้เราเราสั่งการไปแล้วครับ เดี๋ยวรอรอสักครู่นะครับ
นี่ฮะอ่าเป็นภาพช่วงตัดไฟนะครับ
นะครับจะเห็นรูป
โอเค นะฮะ เขาก็บอกว่า คุณทาง ธีรรัตน์เนี่ยก็ชี้แจงว่าได้มีการสั่งการจากหน่วยงานส่วนกลางนะครับไปยังจังหวัดให้เป็นวาระสำคัญเลยรวมถึงทำงานเชิงรุกในการให้ข้อมูลผู้ที่อยู่ในความเสี่ยงถูกหลอกไปทำงานนะฮะก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งแหละรู้เห็นนะฮะก็รับข้อมูลไปทั้งหมดแล้วก็สืบสวน นะครับดังนั้นก็บอกว่าผู้ไอ้เรื่องการตัดไฟเนี่ย นะฮะ ก็เป็นการส่งสัญญาณให้ต่างชาติเนี่ยรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเอาจริงจริงใจ แล้วก็จริงจังต่อการแก้ปัญหาไม่นิ่งนอนใจนะฮะแล้วก็ไม่สนับสนุนการกระทำผิดกฎหมาย นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงคุณธีรรัตน์ก่อนนะครับ
สิ่งที่ทางเพื่อนสมาชิกรวมถึงภาคประชาชนได้สะท้อนขึ้นมาให้เห็นก็จะพบว่า จุดที่มาของปัญหานี้มาจากพื้นที่ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะรอบๆหลายๆจุดของเราที่มีการไม่ว่าจะเป็น แหล่งที่เป็นผู้ที่มีการผลิตด้วยนะคะหรือแม้แต่การซ่องสุมกำลังด้วยหรือแม้แต่เป็นจุดที่หลอกลวงคนมาจากทั่วโลกนะคะให้ไปอยู่ในจุดที่เป็นกองกำลังที่จะส่งต่อสิ่งที่เป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชนเนี่ยออกไปทั่วประเทศท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเองก็ได้มีดำริมาเลยว่าเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนทางฝั่งไทยด้วยนะคะแม้ว่าเรามันจะไปกระทบกับ กลุ่มพี่น้องประชาชนทางฝั่งเพื่อนบ้านของเราแต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราส่งไปแล้วมันกลับมาถึงบ้านเราเนี่ยเราก็จะต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้นะคะแล้วก็จากการรับฟังความคิดเห็นจากนานาประเทศนะคะความห่วงใยไม่ว่าจะจากประเทศจีนเองที่ท่านบอกว่าวันนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังปรึกษาหารือกับทางท่านสีจิ้นผิงอยู่นะคะว่าเราได้คุยกันในประเด็นนี้หรือไม่แน่นอนค่ะ เป็น โอกาสที่สำคัญนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องนำปัญหาขึ้นมาไว้บนโต๊ะแล้วก็ได้พูดคุยถึงแนวทางหาความร่วมมือจาก นานาประเทศร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความห่วงใยในเรื่องนี้มากเพราะประชาชนของเขาเองก็ตกเป็นเหยื่อในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเราจะพบจากทาง ข่าวสารนะคะว่าหลังจากที่ตัดไฟไปแล้วเนี่ยก็มีความวุ่นวายบ้างนะคะในส่วนของฝั่งนั้นที่จะต้องเร่งหาในเรื่องของน้ำมันในการที่จะไป ทำให้เขาได้มีไฟใช้ต่อในการที่จะใช้ประกอบกับเครื่องปั่นไฟที่เขาอาจจะได้เตรียมไว้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับค่ะท่านประธานค่ะว่า เราเป็นห่วงนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยนะคะที่มีอาการหนักที่อยู่ในโรงพยาบาลขณะนั้นว่าถ้าหากว่าเราตัดไฟไปเลยเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ทันทีกับพวกเขาฉะนั้นเราจึงได้แจ้งก่อนเราจึงได้แจ้งโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยหนักอยู่ก่อนนะคะให้ได้ นำผู้ป่วยหนักเหล่านั้นเนี่ยเข้ามารักษาในฝั่งไทยเราก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็เราก็ได้เตรียมบุคลากรทางการแพทย์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยสำหรับผู้ที่ เป็นผู้สูงอายุที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเองก็ตามหรือว่ามีความต้องการที่จะต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ใดๆก็ตามเราก็ได้เตรียมการในส่วนนี้ไว้ฉะนั้นเราก็คิดว่าในความโกลาหลที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นผลกระทบในช่วงสั้นๆเพราะถ้าหากว่าเราติดตามข่าวสารเราก็จะพบว่าในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะคะทาง ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะจัดหาไฟมาจากแหล่งอื่นๆได้แทบจะครบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยแม้ว่าทางฝั่งตรงข้ามเองนั้นอาจจะไปหาช่องทางอื่นๆใดๆก็ตามที่จะมาทำให้การทำผิดกฎหมายของเขานั้นเดินหน้าต่อไปได้แต่ฉันก็คิดว่าในส่วนนี้ที่เป็นความกังวลของพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยากจะเห็นเราเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะป้องกันในเรื่องของความเสียหายที่จะกลับมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยก็เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องดำเนินการค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ แต่ทุกๆจังหวัดต้องทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดนะคะในการดูแลในเรื่องของชายแดนไม่ให้เป็นที่ที่เป็นการสนับสนุนต่อผู้ที่กระทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะคะสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ หรืออาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์ใดๆก็ตามจะต้องไม่ให้เกิดขึ้นเรามีการประชุมนะคะกันในทุกๆสัปดาห์แล้วก็ยังมีการอัปเดตในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดรายงานให้ทราบนะคะว่าวันนี้จุดนี้มีความเสี่ยงอย่างไรมีสิ่งที่เป็นผิดปกติอย่างไร
นะฮะ อ่า นี่ก็เป็นเสียงของทางท่านรัฐมนตรีที่ตอบกระทู้ในสภานะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องนี้ นะครับ เอ่อ ทาง คุณโรม รังสิมันต์โรมนะฮะ สส เอ่อ ก็ในฐานะ ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดน ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ นะฮะ ก็บอกว่าไอ้ เรื่องของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ นะฮะ ต่างๆ รวมทั้งกรณีที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายไฟบริเวณ ชายแดนไทยเมียนมานะฮะ ก็บอกว่าในการประชุมกรรมาธิการวันนี้ก็เชิญหน่วยงานต่างๆนะฮะ อาทิกระทรวงมหาดไทย สมช นะฮะ ปปช สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักข่าวกรองแห่งชาติ นะครับ กองบัญชาการตำรวจ ทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เข้าร่วมประชุมนะฮะ ก็บอกว่า ทางคุณรังสิมันก็บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยตัดสินใจตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต งดน้ำมันนะซึ่งวันนี้ก็เชิญหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมนะฮะเพื่อพูดคุยกันว่าตกลงแล้วเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะรวมถึงเรื่องของข้อสัญญาณต่างๆในสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องติดตามต่อไปก็คือว่า ต้องยอมรับกันจริงก่อนว่าการตัดไฟอินเทอร์เน็ตเนี่ยน้ำมันเนี่ย ก็ไม่เพียงพอทั้งหมดนะเป็นก้าวแรก ก็ต้องมีก้าวที่สองก้าวที่สามต่อไปเพื่อปราบปรามแก๊ง call center นะฮะเพราะว่า เรื่องแค่นี้ไม่เพียงพอนะฮะ แกก็ยังมีคุณโรมเนี่ยรังสิมันต์โรมแกก็ยังมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ก็บอกว่ารวมถึงตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็นายตำรวจยศ ไม่ได้เยอะมากนะฮะซึ่งจะมอบ ให้ตำรวจไซเบอร์ต่อไปแต่ก็ยังเปิดเผยไม่ได้นะฮะในขณะนี้เนื่องจากเครือข่ายจะรู้ตัว นะฮะ โดยในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการพิจารณากรณีท่าข้ามด้วยเนื่องจากในแง่ความมั่นคงเนี่ยเอื้อต่อการทำสิ่งของผิดกฎหมายข้ามไป คุณ รังสิมันก็บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจุดจ่ายไฟของเมียนมาเนี่ยไม่ได้มีแค่ห้าจุด ยังมีอีกหนึ่งจุดที่ไม่ได้ตัดนะซึ่งคงต้องถามหน่วยงานที่เข้ามาว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรในเรื่องนี้เพราะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ได้นะฮะรวมถึงจะมีการขยายผลไปพื้นที่อื่นๆด้วยหรือไม่ เนื่องจากทางฝั่งกัมพูชาและสปป.ลาวเนี่ยก็มีไฟฟ้า นะที่เราขายให้ไปถึงสิบแปดจุด ก็ต้องดูต่อไปว่าจะถูกนำไปใช้ในการกระทำความผิดมากแค่ไหน นะครับก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีคาสิโนและเว็บพนันในพื้นที่ปอยเป็ด นะฮะอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งมาทางฝั่งกัมพูชา เนื่องจากมีข้อบ่งชี้บางอย่างนะฮะเป็นไปในทางนั้น แต่การจัดการในพื้นที่ปอยเป็ดหรือเมียนมาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ ซึ่งก็จะต้องติดตามดูต่อไปว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของแก๊ง call center ก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยเจอปัญหา ค่อนข้างมากนะครับสิ่งที่เราอยากจะจัดการก็คือว่าการระบุเป็น pinpoint นะครับเพื่อระบุพิกัดที่ชัดเจนเลยว่า เนื่องจากเรารู้อยู่แล้วว่าอาคารของแก๊ง call center เนี่ยมันอยู่ที่ไหน นะฮะ รวมถึงต้องมีการตัดสินใจที่จะให้มีการเปิดหรือปิดท่าข้าม ซึ่งก็เป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ต้องดูว่ามีแนวทางจัดการอย่างไรเพราะว่าหากไม่มีมาตรการที่ดีพอเนี่ย ทางคุณรังสิมันก็มองว่า ควรจะลดจำนวนเท่าที่จำเป็นนะฮะเนื่องจากมีบางท่าข้ามเนี่ย ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามคาสิโนหรือ call center ด้วย นะครับส่วนผู้สื่อข่าวก็ถามถึงผลกระทบจากการตัดไฟเนี่ยต่อประชาชนในพื้นที่ คุณรังสิมันก็บอกว่าพยายามจัดการ ผู้กระทำความผิด ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าผู้กระทำความผิดเหล่านี้ เขาเอาประชาชนในพื้นที่เป็นตัวประกัน นะครับซึ่งก็ต้องระวังไม่ให้นโยบายของเราเนี่ย กระทบหรือละเมิดสิทธิ์ใครแน่นอนแต่ปัญหาก็คือว่า เรามีทางเลือกนโยบายอะไรบ้าง เพราะเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยก็มีความยากอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ไม่มีนโยบายนโยบายไหนเนี่ย ที่อาจไม่ไม่มีผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องชั่งน้ำหนักกันนะ ส่วนตัวก็มองว่ามีความจำเป็นอยู่นะครับในการตัดไฟแบบนี้ จากการตอบที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยแจ้งว่า ชี้แจงว่าไฟที่ขายเนี่ย เทียบเท่ากับปริมาณห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ใช้ ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยก็มีทั้งแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ แล้วก็มีทั้งบ่อนคาสิโน นะครับ ก็จึง สงสัยว่าไฟฟ้าเนี่ยตกถึงประชาชนจริงๆเนี่ย มันเท่าไหร่ กันแน่ นะฮะ